จังหวัดอุตรดิตถ์กันบ้างนะครับเขามีการ kick off ครับในโครงการเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัยนักเรียนห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นางสาวนิรชาบัณฑิตชาติครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์มีเป็นประธานนะครับเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัยนักเรียนห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนอุตรดิตถ์อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับโดยกิจกรรมนี้ครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกัน และคุ้มครองดูแลช่วยเหลือความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาในช่วงของเปิดภาคการศึกษาครับให้มีความปลอดภัยในทุกมิติ และเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนนักศึกษาครับ รวมถึงครูและบุคลากรทางการศึกษาศึกษาและครับผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปให้มีสมรรถนะที่สำคัญจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
อีกทั้งยังเป็นการการสร้างความรับรู้นะครับ และก็การมีส่วนร่วมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและก็นอกสังกัดกระทรวงศึกษาธิการทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ก็ทำหน้าที่คุ้มครอง ดูแลส่งเสริม ช่วยเหลือและแก้ไขปัญหานักเรียนและนักศึกษาที่ประพฤติตนไม่เหมาะสม ตลอดจนการปลูกฝังป้องปรามและช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ที่มุ่งให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุขทำดีทำได้ทำทันที ถูกต้องรวดเร็วประโยชน์ประหยัดนะครับ ภายใต้การทำงานจับมือไว้แล้วไปด้วยกันครับ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ครับก็มีบุคลากรและก็หน่วยงานทั้งภายในภายนอกสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และบุคลากรเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยรวมทั้งสิ้นถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนเลยครับ